สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocofarm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคยทำตัวคลิปที่เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมัก นะครับ จากเปลือกทุเรียน นะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามมาว่า นอกจากเราทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วอะถ้าจะเอาไปทำเป็นน้ำหมักทำได้หรือเปล่าทำยังไงนะครับ เพราะว่าบางครั้งเวลาจะเอาตัวปุ๋ยหมักไปใช้อะบางครั้งมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำหมักน่าจะเอาไปใช้ง่ายกว่านะครับ วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทำตัวน้ำหมักนะครับ น้ำหมักโพแทสเซียมสูงจากเปลือกทุเรียนกัน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนวิธีการในการทำตัวน้ำหมักเปลือกทุเรียนทำยังไง แล้วมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตัวน้ำหมักโพแทสเซียมสูงนะครับ เปลือกทุเรียนของเรานะครับ ส่วนผสมหลักๆ ก็คือจะมีเปลือกทุเรียน นะครับ อันนี้คือเปลือกทุเรียนที่ผมไปขอจากร้านเดิมมันนะครับ ที่เคยไปขอไว้นะครับ ผมตัวนี้เปลือกทุเรียนนะครับ อัตราส่วนเปลือกก็คือ3:1 เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเปลือกทุเรียน3ส่วนนะครับ ส่วนผสมที่เหลือก็1ส่วนนะครับ โอเค มีเปลือกทุเรียนนะครับ แล้วก็มี น้ำตาลทรายแดง1ส่วน นะครับ แล้วก็นี่ครับที่จะขาดไม่ได้เลย จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นโคเซียนของเรานะครับ เซียนที่1นะครับ ตัวหัวเชื้อน้ำหมักนะครับ ใครมี EM ใช้ EM นะครับ ใครมีน้ำหมักอะไรก็ใช้ตัวนั้นได้นะครับ แต่ผมพอดีว่าตัว โคเซียนที่1ของผมอะผมทำไว้เยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ยังมีเหลืออยู่ แล้วผมก็เอามาใช้ในการทำพวกน้ำหมักต่างๆด้วยนะครับ ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกับการทำตัว ปุ๋ยหมักเปลือกทุเรียนนะครับ ก็คือต้องทำให้ตัวเปลือกทุเรียนอะมันละเอียด มันเล็กลงนะครับ เพื่อว่าจุลินทรีย์จะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ เพื่อจะให้ได้น้ำหมัก ต้องเรียกน้ำหมักเปลือกทุเรียนที่เข้มข้นขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเปลือกทุเรียน มันละเอียดจุลินทรีย์ก็จะย่อยง่ายขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสับเปลือกทุเรียนกันก่อนเลยครับ โอเค เสร็จแล้วเอาใส่ถังเลยครับ นี่ นะครับ ใส่ถังนี้ โอเคนะครับได้แล้วทีนี้เรามาตามตัวน้ำจุลินทรีย์กันนะครับ นี่ทำกับกระลังนี่นะครับ อันดับแรก น้ำตาล เราทำตัว เปลือกทุเรียนนะครับ3ส่วนจะอันนี้ประมาณ3ส่วนแล้วก็ตีว่ากะกะเอานะครับส่วนผสมทั้งหมดแล้วกะกะเอาหมดเลยนะครับผมจะใช้น้ำตาลส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์โคเซียนนะครับน้ำหมักโคเซียนเราเขย่าก่อนครับก่อนจะใช้ โอเคนะครับ จะใช้1แก้วครับ โอเคครับพอเราใส่ตัว โคเซียนลงไปแล้วนะครับ คนให้น้ำตาลละลายครับ เติมน้ำนิดนึงครับช่วยนิดนึง โอเคครับพอละลายกัน ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำไปอีกครับเพราะว่าเราจะใส่น้ำให้มันพอท่วมตัวเปลือกทุเรียนที่อยู่ในถังนะครับโอเค เพิ่มน้ำไปเลยครับ โอเคทีนี้ก็น้ำใส่ไปได้เลย ยังละลายไม่หมดใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับ ใส่ไปอีก โอเคนะครับ นะครับน้ำได้แล้วเพิ่มน้ำอีกนิดหน่อยครับ โอเค โอเคครับทีนี้เราก็จะ หมักเอาไว้ เดี๋ยวเราต้องปิดฝานะครับถ้ามีฝาปิดฝาถ้าไม่มีฝาก็ใช้ถุงปิดเหมือนที่ผมเคยปิดนะครับ หมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับแต่ว่าประมาณสัก5 วัน 7 วันนะครับเปิดฝาแล้วก็คนสักรอบหนึ่งนะครับผมคนเพื่อให้ไอตัว จุลินทรีย์ด้านล่างขึ้นมาข้างบนข้างบนลงมาข้างล่างนะครับกลับด้านประมาณอาทิตย์ละครั้ง นะครับผมหมักไว้เดือนหนึ่งนะครับ ครบ1 เดือนนะครับเราจะเอาเฉพาะน้ำมันไปใช้นะครับกรองเอาเฉพาะน้ำไปใช้ส่วนตัวกากมันนะเราก็สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้อีกรอบหนึ่งหรือจะมาหมักใต้เอาไปใส่ใต้โคนต้นไม้เลยก็ได้นะครับผม อัตราส่วนที่เราจะเอาไปใช้นะครับถ้าเอาไปใช้ฉีดนะครับเอาไปใช้ฉีดพวกผักเหมือนที่บอกผักใบเขียวนะครับเพราะว่าน้ำหมักหรือว่าปุ๋ยหมักของเปลือกทุเรียนอ่ะมันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงรากนะครับบำรุงพวกตาพวกยอดนะครับถ้าเป็นผักใบเขียวมันก็จะไปบำรุงพวกใบทำให้ใบเขียวใบกรอบนะครับ ถ้าจะไปใช้ฉีดนะครับใช้ประมาณ4 ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผสมกันแล้วก็ฉีดนะครับแต่ถ้าเราจะไปรดนะครับถ้าจะไปรดก็ใช้ไอ้เข้มข้นกว่านั้นได้นะครับผมก็คืออาจจะประมาณสัก5 หรือ 6 ช้อนโต๊ะไปเลย นะครับแล้วก็ราดแล้วลงดินไปนะครับผม โอเค เมื่อเห็นว่าคลิปนี้นะครับพอจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นไอเดียในการทำน้ำหมักปุ๋ยหมัก กับเปลือกทุเรียนในยุคที่ทุเรียนเยอะมากนะครับตอนนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในการต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ